วันนี้นะคะ ทุกคนสั่ง ทุเรียนมานะคะ สั่งเมื่อวานนะคะ แล้วก็เขามาส่งวันนี้เนาะ ก็ ทุเรียนนะคะ ก็จะมารีวิวทุเรียนที่อังกฤษนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะนี่นะคะ ทุเรียน ห้าร้อยกรัม ทุเรียนห้าร้อยกรัมก็ สิบเจ็ดปอนด์เก้าสิบเก้านะคะ ก็ตีไปสิบแปดปอนด์เนาะ สิบแปดปอนด์เดี๋ยวคิดเงินก่อนนะคะ ว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้าคูณ ตอนนี้ค่าเงินประมาณอ่าสี่สิบสอง อ่าสี่สิบสองบาทนะคะ ทุกคนกล่องนี้นะคะ ตก นี่นะคะเห็นไหมคะ เจ็ดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าสิบแปดสตางค์นะคะ นี่เนาะทุเรียนกล่องนี้เจ็ดร้อยกว่าบาท <laughs> วิถีคนแบบเอ่ออยากกินทุเรียนมากนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้กลับไทยสักทีเนาะก็ คืออยากกินอ่ะเอออยากกินแล้วก็ทำงานมา ทำงานมาหลายปีแล้วเนาะไม่ได้สั่งกินเนาะวันนี้ก็เลยมาสั่งกินนะคะ คือจริงๆแล้วเออมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเอ่อที่ไทยเท่าไหร่นะคะ ทุเรียนแต่ว่าที่มันแพงเพราะว่าค่าขนส่งนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุเรียนแช่แข็งเนาะนี่นะคะ นี่เนาะ ก็ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ ก็กลิ่นก็จะแรง กลิ่นก็จะแรงหน่อยนะคะ วันนี้ก็มีเอ่อ ฝรั่งมาบ้านนะคะ เขาก็ มาดูเตาแก๊สนะคะ เขาก็ เขาก็ถามว่ากลิ่นอะไรนะคะ นึกว่าแก๊สรั่วนะคะ เขาก็ตกใจนะ <laughs> เขาก็ตกใจนึกว่าแก๊สรั่วนะคะ ทุกคน อ่า นี่เนาะ จะให้ทุกคนดูนะคะว่า อีกคิดว่ามันน่าจะเอ่อประมาณกรอบนอกนุ่มในนะคะ อ่า ก็ประมาณอ่าแฟนกิ๊กกินได้นะคะ นี่นะคะ ก็นี่นะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ เนื้อก็เหลืองสวยเลยนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้วิถีคนแบบคนชอบทุเรียนนะคะ กิ๊กก็จะแบ่งให้แฟนกิ๊กกินด้วยนะคะ ว่าจะอร่อยว่าคือนานแล้วเหมือนกันนะคะ แกก็เป็นคนที่ชอบกินทุเรียนนะคะ ชอบกินทุเรียนเนาะเนื้อก็แห้งนะคะ กิ๊กสั่งในอ่าในใน Facebook นะคะ ก็เป็นคนอ่าคนที่เขาอยู่อ่ะ อืม อืมสวรรค์เลยค่ะ ก็เป็นคนอ่าคนไทยในอังกฤษนะคะ ที่เขาอยู่ที่อังกฤษเนาะ ก็ สั่งของเขานะคะ เพราะว่าเจ้านี้อ่าถูกกว่าเจ้าอื่นๆนะคะ ทุกคนมันฟินมากกิ๊กไม่อยากจะกินหมดเลยอะ <laughs> ถ้าสั่งสี่กล่องของเขานะคะ เพจของเขาเนาะก็ เขาก็จะส่งฟรีนะคะ เอ่อข้างในก็จะมีสารกันชื้นมาให้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็ที่กิ๊กสั่งของเขานะคะ กิ๊กก็ไม่ได้เอ่อค่ารีวิวอะไรของเขาแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า อ่าคือเจ้านี้อร่อยจริงๆนะคะอ่าเดี๋ยวกิ๊กจะ เดี๋ยวกิ๊กจะดูว่า Facebook ของของเขาเป็นอะไรนะคะ ที่กิ๊กสั่งไปอะเนาะเผื่อเผื่อใครที่อ่าอยู่อังกฤษนะคะ แล้วเราอยากกินนะคะ ก็สั่งสั่งตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อแห้งได้กรอบนอกนุ่มในด้วยนะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่เอ่อทุเรียนที่กิ๊กกินนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบว่า เอ่อไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในนะคะ อาจจะแบบเป็นนิ่มเลยก็ได้นะคะกิ๊กเป็นคนชอบกินทุเรียนนิ่มนะคะ แต่ว่า เอ่อสำหรับใครที่ชอบกรอบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็พอดีเลยนะคะ ก็ Facebook ของเขานะคะ เอ่อ ขอบอกเลยนะคะ ว่ากิ๊กไม่ได้เอ่อไม่ได้ค่าโฆษณาหรือจ้างรีวิวแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนก็สั่ง next day นะคะ ก็พอสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ก็ไวมากเลยนะคะ ก็ชื่อ Facebook ของเขานะคะ Thai Food Center Sandy นะคะ ก็เอ่อไม่ใช่เพจนะคะ แต่เป็น เฟซบุ๊กของเขานะคะ คนไหนที่อยากกินทุเรียนนะคะ ก็ไปสั่งได้เนาะ Thai Food Center Sandy นะคะ ก็เนี่ยเนาะ คนไหนคนไทยที่อยู่อังกฤษนะคะ ที่ชอบกินทุเรียนนะคะ อืม อืม มันฟินมากค่ะทุกคน คนไหนที่ชอบนะคะ ไปสั่งเลยนะคะ อืม อืม อ้ำ <laughs> โอ้ คือสงสารสงสารชีวิตมากเลยนะคะกะว่าจะกลับบ้าน กลับประเทศไทยทุกปีเพื่อที่จะ เอ่อไปเยี่ยมเยียนประเทศไทยนะคะ แต่มันติดช่วงเอ่อช่วงที่ว่าเป็นโรคระบาดเนาะก็ไม่ได้ไปนะคะ อืม อืม อร่อยทุกคน อร่อยมาก อือหือเนื้อแห้ง กัดไปสองคำแล้วยังไม่เจอเม็ดเลยนะคะ ทุกคน กิ๊กว่าเม็ดน่าจะเล็กมากนะคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูเนาะ อือหือ ทุกคน ดูเม็ด ดูเม็ด อุ้ย เล็กมาก เล็กจริงๆ โอ้โห เม็ดแค่นี้เองทุกคน คือได้กินแค่นี้ก็นี่นะคะ เม็ดมันเนาะ แค่นี้เอง คือวันนี้ได้กินแล้วก็ ต่อชีพนะคะ เหมือนแบบว่า <laughs> เหมือนแบบว่าโหย โหยหามันมานานนะคะ ก็ เอ่อ เห็นก็โพสต์โพสต์โพสต์นะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ สั่งไปเลยนะคะ ก็คือครั้งหนึ่งเนาะ ก็กินไปนะคะ อืม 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 อร่อย <laughs> ก็นะคะ นี่นะคะ อืม ใครจะเอาอะไรมาให้รีวิวก็สั่งได้นะคะ ใครจะเอาอะไรมาให้รีวิวนะคะ ก็ติดต่อมาที่เอ่อ Facebook ของกิ๊กได้นะ เอ่อ Facebook ของกิ๊กได้นะคะ ใครที่จะเอ่อให้รีวิวใน YouTube นะคะ หรือว่า Facebook อะไรก็นี่นะคะ ก็แค่มีส่วนลดให้กิ๊กก็ได้นะคะ <laughs> แค่มีส่วนลดให้กิ๊กก็ได้นะคะ หรือว่าส่งฟรีก็ได้นะ อืม สวรรค์มากทุกคน อืม อร่อยกรอบนอกนุ่มในจริงๆ อืม อืม ก็แฟนกิ๊กก็ชอบกินทุเรียนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแบ่งให้แกกินด้วยนะคะ อืม ฟินเวอร์ good. Yeah, cut like this, cut like this.
Wake up.
Yeah, cut like this so you can move seed you know Yeah, you see?
Push it.
อืม
Push it.
<laughs> ฟิน เออ ดูสิ โอ้ยฝรั่งกิน ทุเรียน
Oh, listen to that little bastard out there, aren't I?
โอ้ย กินเป็นไหมเนาะเละหมดแล้ว Take out, take out อะ
No.
and make half you know You see, so you can eat plenty. Take seed out. อืม อร่อย <laughs> เลียปาก <laughs> How long you not eat ทุเรียนคะเนี่ยอะก็แฟนกิ๊กก็ชอบกินทุเรียนเหมือนกันนะคะ แต่แกเป็นเบาหวานเนาะก็จะกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะว้ายนี่นะคะอืมอืมเม็ดแค่นี้เองทุกคน เล็กมาก อืม อืม อร่อย กล่องนี้นะคะ กล่องนี้จะเป็นแบบกรอบกรอบกว่ากล่องแรกเนาะ อืม ใครชอบเนื้อแบบนี้เนาะ อร่อยมาก ฟินทุกคนบอกเลย บอกเลยว่าฟิน อืม อืม อร่อย ก็คือไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมาก มันครีม ครีมมี่เลย ก็แฟนกิ๊กก็กินไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแพงเนาะ แกก็เลยเอาให้กิ๊กกินนะ <laughs> หรือว่าไม่อยากจะหารกันก็ไม่แน่ใจนะคะ อืม อืม อร่อย แกเข้าใจว่าสองอ่ากล่องละแปดปอนด์กว่านะคะ จริงไม่ใช่นะคะ ก็คือสองกล่อง ก็คือหนึ่งกล่องสิบเจ็ดปอนด์เก้าสิบเก้านะคะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ แต่แกเข้าใจว่า เอ่อ ครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดปอนด์นะ <laughs> ครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดปอนด์เนาะ แกเข้าใจอย่างนั้นนะคะ ก็ปล่อยให้แกเข้าใจไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดแก เอ่อ แกรู้ว่าราคาต่อกล่องสิบแปดปอนด์นี่คงแบบคงไม่กล้ากิน <laughs> นี่กินกินไปเม็ดนึงเนาะ เพราะว่าเบาหวานขึ้นเนาะ อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 ชื่นใจมาก อืม อืม อร่อยอะ ฟิน อืม ก็ คนไหนอยู่อังกฤษนะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่เนาะ ก็ตามที่กิ๊กบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าอ่า เฟซบุ๊กของเขาคืออะไรนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กไปกินทุเรียนก่อนนะคะ กิ๊กจะเอ่อ อยากได้ความฟินของทุเรียนทุกคน คือแบบกิ๊กจะกินช้าๆให้มันได้อารมณ์นะ <laughs> เพราะว่ากิ๊กคงเอ่อคงยังไม่สั่งอีกนะคะ เพราะว่าสั่งสั่งแค่นี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันมันแพง <laughs> มันแพงนะคะ ก็เก็บไปกินทีละนิดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ